Good morning, student. Today is Tuesday. I would like to tell you about English Unit 4, Having Fun with Activities. สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ พบกับครูมีนานะคะ เช่นเคยค่ะในรายวิชาภาษาอังกฤษ เตรียมหนังสือเรียนค่ะ Express English นะคะ วันนี้มีการบ้านด้วยนะคะ ตั้งใจฟังให้ดีเนาะ เตรียมอุปกรณ์การเรียนของตนเองด้วยให้พร้อม พร้อมนะ ไปเรียนกันเลยนะคะ Are you ready? Let's go. Step 1, open your book page 78 page 78 เปิดหนังสือเลยนะคะ นักเรียนเดี๋ยวครูจะมาทวนในส่วนของ adverb of frequency ค่ะ หรือว่าคำวิเศษนะคะ บอกความถี่ บทเรียนของเราคือเรียน 5 คำนี้ค่ะ หรือ 5 อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันมาทวนกันว่าแต่ละคำแต่ละอย่างมันหมายความว่าอย่างไร คำแรกค่ะคือคำว่า always always นะคะ สะกดแบบนี้เลยนะคะ หมายถึงอะไร หมายถึงการกระทำแบบไหน ทำตลอดเวลาค่ะ ทำสม่ำเสมอโดยไม่มีข้อยกเว้น เช่น กินข้าว 1 สัปดาห์มี 7 วันกินทุกวันเลยนะคะ กินทุกวันเลย ก็เปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์คือ 100% เขาเรียกว่าทำประจำสม่ำเสมอโดยไม่มีข้อยกเว้นนะคะ ถัดมาค่ะคำว่า usually usually นะคะ usually หมายถึงอะไร ทำแบบไหน ทำแบบปกติธรรมดาค่ะ ทำเป็นประจำด้วยนะคะ ทำเป็นปกติเป็นธรรมดาเป็นประจำ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ 80% เช่นเมื่อสักครู่นี้ครูบอกว่าถ้าทานข้าว always คือใน 1 สัปดาห์มี 7 วันคือกินทุกวันใช่ไหมคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราใช้คำว่า usually เนี่ย 80% ในที่นี้คือ สมมุติมีว่า 7 วัน นักเรียนทานข้าว 5 วัน แต่อีก 2 วันทานก๋วยเตี๋ยวแบบเนี้ย เข้าใจไหมคะ เป็นการทำปกติธรรมดาก็ทำเป็นประจำนะคะ ทำเป็นประจำแต่ก็ไม่ได้ทำทุกวัน อันนี้คือคำว่า usually นะ เปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์ 80% ถัดมาค่ะคือคำว่า often นะคะ often ตัวนี้นะ often นะคะ คืออะไร ทำบ่อยค่ะ ทำหลายครั้งนะคะ แต่ไม่ได้ทำเป็นประจำ ทำบ่อยทำหลายครั้ง แต่ไม่ได้ทำเป็นประจำ เปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์คือ 60% ถ้าเปรียบการกินข้าวคือยังไง ถ้าเปรียบการกินข้าว เปรียบการกินข้าวหมายถึงยังไง ถ้าเปรียบการกินข้าวนะคะ ใน 7 วัน often คือ 4 วัน 4 วันที่กินนะคะกินข้าว แต่อีก 3 วันไม่ได้กินนะคะ คือคำว่า often เปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์คือ 60% ถัดมาค่ะคำว่า sometimes sometimes นะคะ sometimes หมายถึงอะไร หมายถึงแบบไหน ทำแบบบางเวลา บางครั้ง บางคราวนะคะ หรือว่านานๆทำทีหนึ่ง เป็นการกระทำนะคะ หมายถึงใน 7 วัน นานๆครั้งถึงจะกินข้าว ใน 7 วันเนี่ยมีแค่ 2 วันที่กินข้าว อีก 5 วันกินขนม กินก๋วยเตี๋ยว กินอย่างอื่นนะคะ กินที่ไม่ใช่ข้าวนะคะ เราก็อาจจะใช้คำว่า sometimes ได้นะคะ ส่วนคำสุดท้ายคือคำว่า never never หมายถึงไม่เคยนะคะ ไม่เคยเลย ใน 7 วันคือไม่เคยเลย ไม่เคยกินข้าวเลย ไม่เคยเลย เป็น 0% อย่างนี้นะคะ อันนี้คือการทบทวนนะในส่วนของ adverb of frequency นะคะ หรือเขาเรียกว่าคำวิเศษบอกความถี่นะ ไปท่องจำนะคะ แล้วก็ความหมายต่างๆที่ต้องจำให้ได้ด้วย จากนั้นนะคะเราจะมาดูกันต่อค่ะ ในส่วนของการใช้บ้างนะคะ การใช้นะคะ เมื่อกล่าวถึงสิ่งที่เราเนี่ยทำเป็นประจำนะคะ หรือเราต้องการบอกความถี่ในรูปของประโยคบอกเล่านะคะ เราจะใช้ present simple tense ในการบอกนะคะ present simple tense คืออะไรจำได้อยู่ไหมคะนักเรียน คือเหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบันนะคะดูตามนะทวนนะคะทีนี้มีทั้งหมด 2 รูปแบบ number one และ number two ดูในส่วนของ number one ก่อน ตรงนี้นะคะ number one รูปประธานนะคะเป็น I U V they นะคะรูปประธานเป็น I U V they หมายถึงประธานอะไรเนี่ย คุ้นๆไหม I U V they คือประธานที่อยู่ในรูปของพหูพจน์ค่ะ พูดง่ายๆคือประธานพหูพจน์นั่นแหละนะคะ ประธานพหูพจน์ตามด้วยคำวิเศษบอกความถี่ของเหตุการณ์ ก็คือคำวิเศษบอกความถี่ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ adverb of frequency นะคะ adverb of frequency ประธานก่อนนะจำนะ ประธานค่ะ ประธานพหูพจน์นะคะ ประธานพหูพจน์ตามด้วย adverb of frequency หรือว่าคำวิเศษบอกความถี่ จากนั้นตามด้วยคำกริยา คำกริยาไม่ผัน คำกริยาตัวเดิมไม่มีการเติม s e s ใดๆทั้งสิ้น คำกริยาคืออะไรอีก คือการกระทำนะคะจำให้ขึ้นใจ เนาะอันนี้ประธานนะ ประธานพหูพจน์ค่ะ ตามด้วย adverb of frequency จากนั้นตามด้วย verb หรือว่าคำกริยา ตัวอย่างเช่น นี่เลยเขามีตัวอย่างให้ดูคือคำว่าอะไร ประโยคนี้ค่ะ I always play badminton. I always play badminton. ฉันเล่นแบดมินตันสม่ำเสมอ เห็นไหมคะทำเป็นประจำสม่ำเสมอ แสดงว่าถ้ามี 7 วันเนี่ย แสดงว่าเขาเล่นทุกวันเลยถูกไหมคะ ใช้คำว่า always ก็คือ 100% เปอร์เซ็นต์เต็ม ไม่มีขาดตกบกพร่องใด ๆ เลยทำอยู่ตลอดทำประจำสม่ำเสมอ สังเกตว่า I เป็นประธานเห็นไหมคะ ตามด้วย adverb of frequency หรือว่าคำวิเศษบอกความถี่ จากนั้นก็ตามด้วยคำกริยาก็คือคำว่า play ไม่มีการเติม s i e s ใด ๆ ทั้งสิ้นเห็นไหม จำด้วยนะคะ ตัวอย่างถัดมาค่ะ We usually drink milk. We usually drink milk. พวกเราดื่มนมเป็นประจำ อะไรที่บอกความถี่ความเป็นประจำ คือคำว่า usually เห็นไหมคะ usually คือคำนี้เลยคำวิเศษบอกความถี่ นะคะ โครงสร้างเดิมค่ะประธาน ตามด้วยคำวิเศษบอกความถี่ ตามด้วยคำกริยาคำกริยาก็คือคำว่า drink drink เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ถ้าเราจำโครงสร้างได้ทุกอย่างคือจบเลย ในส่วนการสร้างประโยคก็จะกลายเป็นเรื่องที่ง่ายได้นะคะ ตัวอย่างถัดมาค่ะ ครูนำมาให้นักเรียนดูนะคะ I never drive a car. I never drive a car หมายความว่าอะไร ฉันอะไรคะ ฉันไม่เคยขับรถยนต์ ถ้าเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์ never คำว่า never เนี่ย ไม่เคย 0%นะคะ I never drive a car ประธาน I ค่ะ ตามด้วย adverb of frequency หรือว่า คำวิเศษบอกความถี่ตามด้วย drive ก็คือคำกริยา ไม่มีการเติม s e s เห็นไหมคะคำกริยาเราเขียนเหมือนเดิม อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ You always read a comic book. You always read a comic book. คำไหนคือคำวิเศษบอกความถี่ คำว่า always หรือคำว่า read คะ คิดตามครูนะ คำว่า always ค่ะ โครงสร้างมันจำได้อยู่ใช่ไหมคะ คือประธานตามด้วย adverb of frequency นะคะ แล้วก็ตามด้วยคำกริยา กริยาในที่นี้ก็คือคำว่า read นะคะ คุณนะคะ อ่านหนังสือการ์ตูนสม่ำเสมอนะคะ คืออ่านทุกวันอ่านเป็นประจำอ่านสม่ำเสมอเลยนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่ครูนำมาเพิ่มเติมให้ จากนั้นมาดูต่อที่ number two ค่ะ number two คือรูปแบบของประธานที่อยู่ในรูปของ he หรือ she กันบ้าง เขาเรียกว่าประธานอะไร ประธานเอกพจน์ค่ะ he she นะคะอีกตัวหนึ่งคืออะไรนะ ที่อยู่ในรูปของเอกพจน์ก็คือ it นะคะ หรือประธานอื่นๆที่อยู่ในรูปของเอกพจน์มีเพียงหนึ่งเดียวหนึ่งคนหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่าง เออ นะจำให้ได้นะคะ ทีนี้เขาทำตัวอย่างไว้ดูค่ะ he หรือ she นะคะ ตามด้วยคำวิเศษบอกความถี่ของเหตุการณ์ ตามด้วยคำกริยา แต่วงเล็บตรงนี้เห็นไหมคะคำกริยาต้องเติม s หรือ es ใครจำกฎการเติมไม่ได้ไปทบทวนนะคะ ตามนี้นะ อันนี้คือโครงสร้างเลยนะคะ ตัวอย่างค่ะ เช่น He never plays badminton. He never plays badminton. เขาไม่เคยเล่นแบดมินตัน เห็นไหมคะ เห็นคำว่า play ไหมคะ play นี่ค่ะ เติมอะไร เติม s ค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะประธานอยู่ในรูปของเอกพจน์ก็คือ he นะคะจำไว้เลยนะ ประธานเอกพจน์คำกริยาเติม s หรือ es อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ He never plays badminton คำวิเศษบอกความถี่ก็คือคำว่า never ถัดมานะคะ She sometimes drinks milk. She sometimes drink milk นะคะ เขาผู้หญิงดื่มนมเป็นบางครั้ง หรือเขาดื่มบ้างไม่บ่อยนะคะ นานๆ ครั้งถึงดื่ม เหมือนเดิมคำว่า drink เติม s ค่ะคำกริยา เห็นไหมคะ แล้วคำว่า sometimes ค่ะ sometimes เขียนแบบนี้เลยนะ S O M E T I M E S นะคะ เขาเขียนแบบนี้นะ ไม่ใช่ว่าครูมาเติมเองนะ es ตรงคำว่า sometimes นะคะ เขียนตามนี้ แต่ให้ดูที่คำกริยาด้วยเป็นหลัก ถ้าประธานอยู่ในรูปของเอกพจน์นะคะคำกริยาต้องเติม s หรือ es ค่ะ ตัวอย่างถัดมาค่ะ ครูเอามาให้ดูเองเนาะอันนี้นำเสนอขึ้นมาให้ดูเองอีกครั้งนะคะ She often watches TV แปลว่าอะไร She often watches TV. Often เขาผู้หญิงอะไรคะ ดูทีวีหลายครั้งนะคะ หรือเขาผู้หญิงดูทีวีบ่อยๆนะแต่คำว่าบ่อยๆคำว่า often ในที่นี้คือดูบ่อยค่ะ แต่ไม่ได้ทำเป็นประจำนะคะคำว่า watches เห็นไหมคะ ครูเติม es นะคะ เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์ ตัวอย่างสุดท้ายค่ะ He usually goes to the shopping center. He usually goes to the shopping center. แปลว่าอะไร เขาผู้ชายอะไรคะ เขาผู้ชายอะไร ไปที่ศูนย์การค้าเป็นประจำ เห็นไหมคะ เขาผู้ชายไปที่ศูนย์การค้าเป็นประจำ ศูนย์การค้าก็คือคำว่า shopping center เห็นไหมคะ ตรงนี้นะ ไป go go ครูเติมอะไร เติม es ค่ะ โครงสร้างก็คือประธานนะคะ ตามด้วย adverb of frequency หรือว่าคำวิเศษ บอกความถี่แล้วก็ตามด้วยคำกริยานะ การเติม s es ไปทวนอีกครั้งนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ในส่วนของการใช้ adverb of frequency หรือว่าคำคุณศัพท์บอกความถี่ในรูปของ present simple tense นะคะ จากนั้นไปดูในส่วนของการบ้านค่ะ หรือว่า homework นะคะ เปิดต่อไปค่ะ ในหน้าที่ 85 หัวข้อนะคะ How about you ค่ะ How about you กิจวัตรประจำวันของคุณล่ะเป็นอย่างไร เป็นหน้าที่ 85 นะคะ เป็นใบงานนะ หรือว่า worksheet นะคะ ในส่วนนี้ เขียนชื่อ นามสกุล เลขที่ชั้นของตนเองลงไปได้เลย ถ้าใครเขียนภาษาอังกฤษได้เขียนภาษาอังกฤษมานะคะ ถ้าใครเขียนไม่ได้อนุโลมให้เขียนเป็นภาษาไทย มาดูค่ะ คำสั่งบอกว่าอะไร How often do you do these activities in a week? นักเรียนทำกิจกรรมเหล่านี้บ่อยแค่ไหนในหนึ่งสัปดาห์ เขียนประโยคระบุความถี่ในการทำกิจกรรมนั้นลงในใบงาน ไม่ยากเลยเพราะอะไร เพราะเขามีคำมาให้หมดแล้วนะคะ แค่นะคะ แค่ให้นักเรียนเนี่ย เติม หรือว่าเล่าบอกถึงกิจกรรมว่าเราทำแต่ละกิจกรรมเนี่ยบ่อยแค่ไหน ซึ่ง adverb of frequency ของเรามีอยู่แล้วเราเรียนกันไปแล้วใช่ไหมมี 5 คำมีอะไรยังไงนะคะ เราก็มาเลือกเขียนในประโยค มีอะไรบ้างก่อนกิจกรรม Play the computer คืออะไร เล่นเกม เล่นคอมนะคะ Ride a bike ปั่นจักรยานนะคะ ride a bike read a cartoon book นะคะ อ่านหนังสือการ์ตูน read a cartoon book ในที่นี้เหมือนกันกับที่ครูเอาขึ้นให้ดูก่อนหน้านี้ว่า a comic book นะคะ คืออันเดียวกัน หนังสือการ์ตูน ต่อไป watch TV ก็คือดูทีวี แล้วก็ do homework นะคะทำการบ้าน ฉันนะ เอาตัวเรานะคะอ่ะสมมุติตัวอย่างข้อหนึ่งละกัน number one ของครู ครูเอาเป็น อันนี้ค่ะ I always do homework I always do homework ครูเอาอะไรมาเติม เอาประธานนะคะ กับ adverb of frequency ก็คือคำว่า always นะคะ ซึ่งคำว่าคำกริยาเขาให้มาอยู่แล้วเห็นไหมคะคำว่า do เนี่ยหมายถึงทำเนี่ย do homework นะคะคำนามต่างๆเขาก็ให้มาหมดแล้ว เราเลือกที่จะเติมก็คือเลือกประธานกับ adverb of frequency แค่นั้นเองว่าอันแต่ละอันเนี่ยเราทำบ่อยแตกต่างกันแค่ไหนนะคะ ไม่ยากนะ ซึ่งประธาน I เนี่ยตัวฉันเองอยู่แล้วเนี่ยคำกริยามันไม่ต้องเติม s หรือ es อยู่แล้วนะคะ เราก็แค่เลือก adverb of frequency ตรงนี้มาเติม เรียงให้เป็นประโยคสวยงามสมบูรณ์นะคะ มีหน้าที่ 85 นะ การบ้านนะคะ เพิ่มเติมอีกหนึ่งหน้าก็คือหน้าที่ 90 นะคะ เป็นการเขียนเฉยๆ ไม่ยาก เขียนให้สวยงามนะคะ ส่งหน้าที่ 85 นะ ส่งเป็นการบ้านนะคะ ส่งทำส่งด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ พยายามทำงานให้เป็นปัจจุบันนะ อันนี้ขอเน้นมากๆเลย เพราะใกล้สอบแล้วนะคะ บางคนยังนิ่งอยู่นะ ยังไม่ทำเลยนะคะ แต่ก็ส่วนใหญ่แหละที่พยายามทำเข้ามาส่งเข้ามานะคะ อันนี้ครูก็ขอขอบคุณขอบใจนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย